มาต้มไก่พี่น้องวันนี้ หม้อเดือดแล้วครับหม้อเดือดแล้วนี่ ใส่มะขามเปียก ขามเปียกขามเปียก เออบ่แม่นมะขามดิบขามดิบ ใส่ลงไป จวด ใส่เกลือลงไปครับนี่ ต้มขมนัว นี่ กามอ่อน ส่ำนี้ก่อน นี่เลยครับไก่บ้าน แม่ค้าว่าไก่บ้านก็ไก่บ้านนำแม่ค้าละ อ่ะเทใส่เลยครับนี่หม้อเดือดแล้ว จวดเลย ปุ๊บนี่ ผักบัวบาดนี่ พอดีละ ปิดฝาเลยครับ ปั๊บ อ่ะเดี๋ยวไก่สุกกันยังมาปรุง เปิดเบิ่งจักหน่อยกันนะโอ้ นี่ครับ อะไรบ่ เดี๋ยวเราสิมาใส่พริกครับนี่ พริกกับหอมแดงตำไว้แล้ว บ่ต้องตำมุนครับนี่ใส่ไว้เลยจั๊ว โอ้ย นี่ คนจักหน่อย นี่ครับ ผงนัวพี่น้องใส่เข้าไป เดี๋ยวน้ำปลาเราต้องใส่ทีหลัง เพราะว่า เราใส่เกลือแล้วอ่ะถ้าไก่สุกกันครับบัดนี้ โอ้ยเดือดบุบๆเลยว่ะ นี่ ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง ใบมะกรูดลงไปหอม คนจักหน่อย ชิมครับ โอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก แซ่บขนาดว่า ปิดท้ายเลยผักอีตู่ครับนี่ ปั๊บเลย แตะๆลงจักหน่อย เนี่ย ปิดฝาไปครับแล้วแล้วได้นี่ เบิ่งโลดพุ่น เอ้ยมีฮอดตับมีฮอดตับ ตับนี่ไว้ทำตำแจ่วนะนี่ไว้ตำแจ่ว มา ซดน้ำร้อน ถอดปลั๊กเลยครับ สุกแล้ว เนี่ยปิดฝาไว้ เดี๋ยวไปตำแจ่วครับ